ดีๆ มาบอกจ้า
อืม
ตอนนี้มีกิจกรรมเปิดให้รีวิวหนังสือไม่ใช่ที่ของเราของแดดดี้
อืม
เพื่อที่จะได้รางวัลที่สุดของหนังสือ
อื
How to ไทยแห่งปี
ม อื ม
How to ไทยแห่งปี รางวัล Nine In Reader Award
อืม
2021นะ
อืม
หนึ่งรีวิวเท่ากับ 15 คะแนน ไปรีวิวความรู้สึกกันได้เลยนะ เรามาลุ้นกันให้พี่แพท ได้รางวัลนี้กันนะจ๊ะ โอเค
อืม
รีวิวที่ลิงก์นี้เลย
ไหนอ่ะ
www.naiin.com
อ๋อ
นะ เข้าไปเลยนะเข้าไปเลยนะ
เป็นภาษาอังกฤษนายอินเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่นายอินนะ
เข้าไปในเว็บเดี๋ยวคงต้องมีอธิบาย
อืม
นายอินก็ www.naiin ก็คือ
.com
naiin แล้วก็ .com นะครับสำหรับท่านที่อยากจะอร่อยแบบนี้นะครับข้าวเกรียบเห็ดเท็ดดี้หรือจะแหนมเห็ดเท็ดดี้
เหรอ ยังนายอินอยู่เลยวันหนึ่งอะ <laughs> อ๋อเป็นแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเรื่องแล้ว
หยอก
เปลี่ยนเร็ว
เขา
หยอกหยอกหยอก
จังอ่ะ
แล้วก็
หยอก
ขายเก่งอีกแล้ว
เห็ดทอดกรอบ
ไปทอดกรอบ
แล้วก็เห็ดสามรส
โอ้
สั่งได้ที่ Line ID นานามีมีนะครับ
Yeah.